สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Afro Big ในช่อง Afro Big Channel ครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการทำคลิปนะฮะเนื่องจากว่าเป็นช่วงล็อกดาวน์นะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ครับ Afro Big กลับมาแล้วนะครับทุกคนครับจะพาทุกคนนะฮะไปทานอาหารอร่อยๆนะครับที่มีต้นตำรับมาจากประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้าน Katsukura นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับร้านนี้นะครับเป็นต้นตำรับของทงคัตสึนะครับจากเมือง Kyoto ประเทศญี่ปุ่นนะครับอาหารเนี่ยเมนูต่างๆมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับเพื่อนๆนะฮะตามกันมาได้เลยนะครับไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Katsukura แล้วนะครับทุกคนครับร้านนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศนี่ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆครับ ไข่ม้วนมาเสิร์ฟแล้วครับทุกคนนี่ นี่นะฮะ คนที่ชอบกิน ไข่ม้วน ไปทุกที่ก็สั่งนะฮะสั่งทุกที่นะครับ นี่คือวิธีบดนะครับ ถ้วยถ้วยมันจะมี เป็นร่องอยู่แล้วนะครับนี่ ถ้วยมันจะเป็นร่องนะฮะ แล้วเราก็บดอย่างนี้ครับ นี่ ไม่ต้องตำเหมือนตำน้ำพริกนะฮะ <laughs> นี่ครับมันก็จะเริ่มละเอียด มาแล้วนะครับทุกคนนี่นี่คือ คัตสึกุ้งยักษ์นะครับแล้วก็ทงคัตสึหมูสันในนะครับนี่เราสั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีข้าวเปล่านะครับ จะมีลูกเดือยด้วยนะครับนี่แล้วก็น้ำซุป จะมีซอสนะฮะอันนี้เอาไว้ทานกับกะหล่ำปลีนะฮะอันนี้เป็นน้ำสลัดงานะครับ แล้วก็มี น้ำสลัดยูสุนะครับทงคัตสึซอสเข้มข้นนะครับ แล้วก็ทงคัตสึ ซอสหวานนะครับนี่ นี่ฮะวันนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ ลุยครับทุกคน อืม ดีมาก หมูนุ่มมาก อืม นี่ทุกคน นี่ ราดไปนะครับ คลุกๆๆๆนะ ปึ๊บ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  กะหล่ำปลีนะฮะนี่ อืม เดี๋ยวเรามาชิมคัตสึกุ้งยักษ์ นี่ นี่ทุกคน ใหญ่จริง มาหมับเข้าให้ อืม นัวมาก
โออิชิเดสกะ
นี่คือเติมข้าวใหม่นะครับ ข้าวนะฮะ พวกทาท่าซอสผัก น้ำซุปนะฮะเราสามารถขอ refill ได้นะครับทุกคน เฉียบไปเลย ทุกคนครับมารีวิวทีเดียวนะฮะหลังจากกินเสร็จนะครับเพราะว่า <coughs> ตอนนี้อิ่มมากนะครับ ซึ่งเริ่มจากหมูแล้วกันนะครับทงคัตสึหมูสันในนะครับอันนี้คือแบบ แป้งกรอบนะฮะแล้วก็ไม่แข็งนะครับกรอบมากแล้วก็เนื้อเนี่ยนุ่มมากนะครับ แล้วก็ตัวข้าวเนี่ยหอมนะฮะแล้วก็เหมือนใส่ลูกเดือยนะครับแล้วก็ตัวกุ้งนะฮะคัตสึกุ้งยักษ์เนี่ยเนื้อแน่นมากนะครับเนื้อแน่นมากนะครับแล้วก็ หนึบหนับนะฮะ กินคู่กับอ่าผักผักกะหล่ำนะฮะกะหล่ำปลีนะฮะแล้วก็ราดราดแบบน้ำสลัดงานะครับ ฟินครับฟินนะฮะ